ถ้าคุณกำลังโฟกัสอยู่กับเรื่องของ personalized marketing นะครับ คุณน่าจะเคยได้ยินคำว่า CDP มาบ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าใจความหมายของเจ้า CDP นะครับว่าคืออะไร มีกี่ประเภทนะครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถติดตามได้ในคลิปของ Toolscape ที่จะขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะครับ แล้ววันนี้ครับ Toolscape อยากจะมาแนะนำนะครับ CDP ของคนไทยอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีจุดเด่นอยู่ที่การใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ กับ สิบ จุดเด่นของ ChocoCDP CDP ที่ใช้งานง่ายแบบสุดๆเลยครับ จะต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าตัว Choco เองเนี่ยก็มีเครื่องมือที่ให้บริการอยู่ในตลาดหลายๆตัวด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ChocoCRM Choco พี โอ เอส นะครับ แล้วก็ Loyalty Campaign จาก Choco ซึ่งถ้าคุณใช้ระบบเหล่านี้อยู่แล้วแล้วก็นะครับ ระบบจะช่วยซิงค์ข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดเนี่ยเข้ามารวมกันอยู่ใน ChocoCDP เลยนะครับ โดยที่อาศัยเจ้า Customer ไอ ดี นะครับในการระบุข้อมูลลูกค้าว่าลูกค้าเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนคนเดียวกัน โดยระบบจะซิงค์นะครับ หรือว่าอัปเดตกันทุกๆหนึ่งชั่วโมง ซึ่งตัวระบบนี้จะเรียกสิ่งนี้ว่า Ready Data ครับ Choco สามารถนำข้อมูลจากระบบอื่นๆ นอกจากจักรวาล Choco นะครับเข้าสู่ระบบได้แบบ manual ด้วยเช่นกันนะครับ โดยการอัปโหลดไฟล์ Excel หรือว่า ซี เอส วี นะครับ ถ้าคุณทำการขายสินค้าอยู่บน Lazada นะครับ หรือว่า Shopee หรืออาจจะเป็นตัว พี โอ เอส เนี่ยก็สามารถที่จะเอารายงานการขายนะครับ อัปโหลดขึ้นไปได้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือว่าเราสามารถที่จะสร้างเทมเพลตนะครับ เซตคอลัมน์ของช่องข้อมูลต่างๆ ในการ Import ไฟล์เนี่ยเอาไว้ได้นะครับ เพื่อที่ว่าในครั้งหน้านะครับเราสามารถที่จะโยนไฟล์เข้ามาได้แบบทื่อๆเลยนะครับ ไม่ต้องมีการมานั่ง remap field ใหม่อีกครั้งนะครับ นอกจากนี้ครับ ถ้าคุณต้องการที่จะเชื่อมต่อนะครับ เพื่อดึงข้อมูลดังกล่าวนะครับ เข้ามาสู่ระบบด้วยวิธีการ เอ พี ไอ เนี่ยก็สามารถที่จะทำการ Customize ได้เช่นกันครับ Dashboard ของ ChocoCDP นะครับก็ใช้งานง่ายแบบสุดๆเลยครับ เพราะว่าเขาคิดมาให้แล้วว่าผู้ประกอบการน่าจะอยากเห็นข้อมูลในมิติใดบ้างนะครับ โดย Choco จะมี Pre-made Graph หรือว่า Chart นะครับเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ทำหน้าที่ไปเลือกช้อปปิ้งเอาครับว่ากราฟหรือชาร์ตแบบไหนที่ถูกใจเราบ้างนะครับ แล้วก็นำมาประกอบร่างกันบน Dashboard ของเราได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะสร้างตัว Dashboard นะครับของแต่ละฝ่ายงานนะครับ หรือว่าของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าใครต้องการเห็นมุมมองแบบไหนก็ได้เช่นกันครับ นอกจากนี้ครับคุณยังจะสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันฟิลเตอร์นะครับเพื่อกรอบแหล่งข้อมูลได้ว่าต้องการจะมองเห็นข้อมูลที่มาจากแหล่งไหนบ้างนะครับ หรือว่ากรอบภายใต้ระยะเวลานะครับเป็นเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับ หรือว่าจะเลือกปรับสีนะครับ legend ในกราฟต่างๆ เพื่อให้สื่อความหมายได้ชัดเจนมากขึ้น หรือว่าให้ตรงกับ ซี ไอ ของแบรนด์ครับ ChocoCDP ให้เราสามารถที่จะสร้างกลุ่มเป้าหมาย segmentation ได้แบบง่ายๆนะครับ โดยสามารถตั้งเงื่อนไขจากตัวกำกับนะครับ หรือว่าตัว field ข้อมูลต่างๆ ว่าลูกค้าในกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะต้องเคยมาซื้อของที่หน้าร้านไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้ง และหรือจะต้องเคยซื้อสินค้าของเราไปมากกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ระบบก็จะแสดงตัวอย่างของกลุ่มลูกค้าออกมาให้ดูนะครับ โดยที่ปัจจุบันนี้นะครับตัว ChocoCDP เนี่ยจะเน้นเรื่องการใช้ข้อมูล Customer Profile นะครับ ตัว Transaction แล้วก็ Product นะครับ แต่ก็จะมีข้อมูลในมิติอื่นๆเพิ่มเข้ามาในอนาคตด้วยครับ ต่อจากข้อที่แล้วนะครับ เมื่อลูกค้าเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับตรงกับ segment ที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ ก็จะถูกบรรจุเข้ามาอยู่ในกลุ่ม segment ดังกล่าวโดยอัตโนมัติ ซึ่งคุณสามารถที่จะเลือกตั้งค่าให้ได้นะครับว่า segment ดังกล่าวเนี่ยจะ sync ข้อมูลแบบอัตโนมัติหรือไม่นะครับ ซึ่งการ sync ข้อมูลเนี่ยคือเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ระบบอาจจะคัดลูกค้ารายใหม่ที่มีเงื่อนไขตรงกับกลุ่มที่เพิ่มเข้ามานะครับ และในทางตรงกันข้ามนะครับ ลูกค้าที่ไม่ได้มีเงื่อนไขตรงกับกลุ่มแบบเดิมแล้วเนี่ยก็จะถูกคัดออกไปนะครับ หรืออาจจะเลื่อนไปอยู่ในกลุ่มอื่นแทนครับ นอกจากการนำข้อมูล First Party Data เข้ามารวมกันแบบตรงไปตรงมาแล้วนะครับ บางครั้งในการแบ่งกลุ่มเพื่อวิเคราะห์หรือว่าจะสื่อสารกลับไปเนี่ยอาจจะต้องนำข้อมูลบางอย่างมาคำนวณต่อด้วยนะครับ เพื่อนำไปใช้เป็นเงื่อนไขในการจัดกลุ่มลูกค้านะครับ เช่นค่า average นะครับ ค่า sum ค่า min ค่า max นะครับ เป็นต้น ซึ่งตัว ChocoCDP ก็สามารถช่วยคุณในจุดนี้ได้ครับ การสื่อสารกลับไปยังกลุ่มลูกค้านะครับ ก็อาศัยการสื่อสารผ่าน เอส เอ็ม เอส แล้วก็ ไลน์ เป็นหลักนะครับ โดยการสื่อสารผ่านตัวอีเมลเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนา ซึ่งเราน่าจะได้เห็นกันในอนาคตอันใกล้นี้ครับ คล้ายกับเรื่องของตัว Dashboard นะครับ Choco ได้สร้าง Working Template ที่แนะนำมาให้นะครับ โดยคุณสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ว่าเป็นในกรณีต่างๆเนี่ยสามารถจะใช้ข้อความแบบไหนนะครับ คุณก็ไปเลือกมาแล้วก็ปรับให้เหมาะสมกับ context ของธุรกิจของคุณได้ดียิ่งขึ้น และตัวระบบก็จะนับเครดิตให้นะครับว่า Message ที่ต้องการจะส่งไปเนี่ยใช้ทั้งหมดกี่เครดิตในการส่ง และเลือกว่าจะส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายใดนะครับ โดยระบบก็จะช่วยสรุปผลให้นะครับว่าสามารถส่งให้ทุกคนได้เลยหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีบางท่านที่ไม่ยอมให้ consent ในการติดต่อนะครับ ซึ่งคุณก็จะไม่สามารถส่งหาลูกค้าเหล่านั้นได้ภายใต้กฎของ พี ดี พี เอ นะครับ คุณสามารถตั้งค่านะครับให้เป็นการ send now นะครับ ส่งเลยตอนนี้นะครับ schedule นะครับ หรือว่า repeat นะครับ เช่นการส่งอย่างเป็นประจำทุกเดือนทุกสัปดาห์ก็ได้เช่นกันครับ คล้ายกับการส่งข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ แต่สิ่งที่คุณสามารถทำได้เพิ่มเติมเนี่ยคือคุณสามารถส่งไปพร้อมๆกันนะครับใน ไลน์ ทีละสาม Bubble ด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ insert รูปภาพเข้าไปได้ด้วย ซึ่งทางด้านขวาของจอนะครับ ก็จะมี ฟังก์ชัน Preview นะครับให้เราได้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยว่าข้อความที่จะส่งไปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้าง และในขั้นตอนการเลือกกลุ่มลูกค้าครับคุณก็สามารถที่จะส่งให้ได้กับลูกค้าที่มีการ subscribe นะครับหรือว่า add friend ใน ไลน์ นะครับหรือคนที่มี ยู ดี ไอ ดี ได้เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าดูในตัวอย่างก็จะเห็นว่าจากลูกค้าทั้ง segment สิบเก้า คนนะครับคุณจะสามารถส่งไปได้ทั้งหมด เก้า คนที่ subscribe ไว้ได้เท่านั้นครับ และในการสื่อสารกลับไปยังลูกค้ารายต่างๆนะครับเราอาจจะต้องทำภายใต้เงื่อนไขของพรบ พี ดี พี เอ ใช่ไหมล่ะครับระบบของ Choco เองก็จะมีฟังก์ชันที่จะช่วยสรุปผลว่าคุณสามารถส่งข้อความนี้ไปให้กับทุกคนได้เลยหรือเปล่านะครับมีท่านใดที่ให้หรือไม่ให้ consent ในการติดต่อบ้างซึ่งถ้าลูกค้าไม่ยินยอมนะครับตัวระบบก็จะช่วยบล็อกข้อความดังกล่าวไม่ให้ไปถึงลูกค้าเหล่านั้นด้วยครับ ChocoCDP ให้คุณสามารถทำงานได้แบบ drag and drop นะครับแบบง่ายสุดๆเลยโดยที่จะแบ่งการใช้งานออกเป็นโหนดนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกันนะครับหนึ่งคือแหล่งข้อมูลนะครับสองเงื่อนไขการทำงานและสามช่องทางการส่งออก ซึ่งเราก็สามารถที่จะออกแบบนะครับเชื่อมต่อกันเอาไว้ได้นะครับว่าจะให้สื่อสารไปยังใครด้วยเงื่อนไขอะไรผ่านช่องทางไหนด้วยข้อความว่าอะไร ซึ่งเงื่อนไขที่ ChocoCDP มีให้เราได้ใช้งานนะครับก็จะได้แก่ หนึ่ง การรอเช่นเมื่อลูกค้านะครับต้องรอกี่ชั่วโมงแล้ว message นั้นถึงจะส่งไปหานะครับสอง การรอถึงวันที่นะครับคล้ายๆกับข้อแรกเลยแต่เป็นการรอถึงวันและเวลาที่กำหนดไว้นะครับอาจจะใช้ในแคมเปญของวันสงกรานต์วันปีใหม่ลักษณะนี้ สาม ครับจำนวนช่องทางใช้ในกรณีที่ต้องการให้กลุ่มเป้าหมายนะครับได้รับการติดต่อจากหลายๆช่องทางพร้อมๆกันนะครับหรืออาจจะชะลอลดหลั่นกันไปตามช่วงเวลาก็ได้ครับ สี่ รวมช่องทางใช้ในกรณีที่ต้องการส่งข้อความไปหานะครับกับกลุ่มลูกค้าหลายๆกลุ่มด้วยกันด้วย message เดียวกันครับ ห้า ครับจำกัดการส่งใช้ในการจำกัดจำนวนลูกค้าที่ต้องการส่งข้อความออกไปนะครับแล้วก็จำกัดจำนวนข้อความที่จะได้รับต่อลูกค้าท่านนั้นๆด้วยครับเห็นรูปแบบการใช้งานแบบนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างตรงไปตรงมาแล้วก็ง่ายสุดๆเลยใช่ไหมครับ เหมือนกับที่เราเคยอธิบายไว้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ว่า CDP เองเนี่ยเหมาะกับธุรกิจ บี ทู ซี ที่จะต้องมีการดีลกับลูกค้าจำนวนมากๆนะครับหลากหลายช่องทางแล้วก็ต้องการที่จะสร้างพื้นฐานที่ดีนะครับสำหรับตัว Marketing Automation นะครับหรือว่าเป็นการทำ Personalization แต่สำหรับ ChocoCDP นะครับเป็นเครื่องมือที่เน้นการใช้งานที่ง่ายนะครับแล้วก็รองรับกรณีเงื่อนไขในการสื่อสารที่ไม่ได้ซับซ้อนมากดังนั้นจึงเหมาะกับธุรกิจที่เน้นเรื่องการสื่อสารกลับไปยังลูกค้าแบบรวมศูนย์นะครับแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะใช้เงื่อนไขที่ Advanced มากจนเกินไปและยิ่งถ้าเกิดว่ามีการใช้งาน Product ของ Choco เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งสะดวกมากๆเลยครับ ChocoCDP มีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สาม แพ็กเกจด้วยกันนะครับ คือ Lite Business แล้วก็ Enterprise ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปนะครับในส่วนของจำนวน Data Connector นะครับ ตัว Data Source แล้วก็ Data Storage แล้วก็ เอส เอ็ม เอส Credit ที่คุณจะได้ ซึ่งถ้าคุณยังไม่มั่นใจนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเริ่มจากแพ็กเกจที่สั้นที่สุดก่อนได้นะครับ โดยจะเริ่มต้นที่สัญญา สาม เดือนด้วยกันนะครับ ในราคา ห้าพัน บาทนะครับต่อเดือน หรือถ้าจะเป็นสัญญาระยะยาวที่ สิบแปด เดือนนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ลดลงมาอยู่ที่ สามพัน บาทต่อเดือนครับ มาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะเข้าใจ CDP มากขึ้นอีกสักนิด ก็สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปที่เรารีวิวเอาไว้ได้ครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะทดลองใช้เจ้า ChocoCDP แล้วนะครับ Toolscape ได้แนบไว้ใน description ทางด้านล่างของคลิปนี้แล้วนะครับ และอย่าลืมรับสิทธิพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Toolscape ทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ